มาบอกเพื่อนๆว่าวันนี้ร้านเปิดแล้วนะจ๊ะร้านต้นโมกเปิดแล้วนะเปิดให้บริการแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆวันที่ 21 วันนี้นะจ๊ะเปิดแล้วนะ นี่เพิ่งทอดเสร็จเพื่อนๆมีกรอบก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมีกรอบข้าวซอยจ้า ใครอยากกินข้าวซอยน่องไก่ข้าวซอยทะเลข้าวซอยลูกชิ้นหมูก็แวะมานะคะเพื่อนๆแวะมาที่ร้านต้นโมกนะ นี่ ให้ชม ข้าวขาหมู อาหารตามสั่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆมาได้เลยอยากรับทานอะไรก็สั่งมาถามมาว่ามีอะไรบ้างนะเพราะว่า เมนูยังไม่พร้อม <laughs> เมนูยังไม่พร้อมนะเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างกินอะไรบ้างเนาะอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็วันนี้ ร้านก็เปิดแล้ว เพิ่งเปิดก็หยุดมา10 กว่าวันเนาะสงกรานต์ ก็หยุดมา10 กว่าวันนะมันขี้เกียจอะ มันขี้เกียจนะเพื่อนๆก็อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะจ๊ะโต๊ะหน้าบ้าน เสริมโต๊ะมาอีกโต๊ะหนึ่งเพื่อนๆเสริมโต๊ะหน้าบ้านมาอีกโต๊ะหนึ่งเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาจะร้อนอ่ะ ป้าโมกก็เลยมาย้ายมาฝั่งตรงนี้ ตรงนี้เขาจะโอเคหน่อย ที่ปลูกต้นไม้เก่าอ่ะ <laughs> ที่ปลูกต้นไม้เก่าป้าโมกก็ ดัดแปลง เป็นโต๊ะนั่งกินข้าว เพราะว่าแบบไหนก็ได้กินแบบไหนคือเรียกอะไรอะ ทำแบบไหนก็ได้ที่มันไม่แบบว่า ไม่ใช้งบประมาณอ่ะ นะนี่ก็ใช้ได้เพื่อนๆ ของโต๊ะวางแคคตัสป้าโมกอ่ะป้าโมกก็มาดัดแปลง เป็นโต๊ะอาหารแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> ก็มาดัดแปลงเพื่อนๆอันไหนที่เราดัดแปลงได้เราก็ดัดแปลงไปก่อนตอนนี้เรายังไม่ต้องไปลงทุนอะไรตอนนี้ พวกของเรามีเต็มร้านเลย ของป้าโมกมีเต็มเลยอ่ะอยู่ที่ว่าจะใช้แบบไหนนั่นเอง ของมันเยอะอย่างเมื่อก่อนเราเปิดร้านมันมี10 กว่าโต๊ะใช่ไหม ตอนนี้ก็เหลือประมาณ4 โต๊ะ นะ4 โต๊ะยาวๆ5 โต๊ะ ก็โอเคแล้ว พอให้เพื่อนๆจะมานั่งคุยกันนั่งชิมไปนั่งกินนู่นกินนี่ไปนะเพื่อนๆ ขาหมูก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเคนะป้าโมกมารายงานแค่นี้ก่อนนะ รายงานให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันว่าร้านต้นโมก เปิดบริการแล้วนะจ๊ะใครชอบต้นไม้ก็มาดูได้นะเพื่อนๆทางนู้นป้าโมกก็ย้ายไปอยู่ทางทิศใต้แล้ว ย้ายไปทางทิศใต้แล้วล่ะต้นไม้ <laughs> แต่ตรงนี้ก็ยังจะย้ายอยู่แคคตัสนี่ก็ยังจะย้ายอยู่เดี๋ยวป้าโมกก็จะย้ายอันไหนที่ไม่สมบูรณ์ ป้าโมกก็จะเอาออกละนะก็ที่แบบที่จะได้โล่งๆ ที่จะได้โล่งๆอันไหนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ป้าโมกก็จะเอาออกเอ้ยมันน่าจะดำไหมเนี่ย อันไหนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ป้าโมกก็จะเอาออก นะคะเชิญชวนเพื่อนๆมาที่ร้านต้นโมกนะจ๊ะนี่ อันไหนถ้าไม่สมบูรณ์เดี๋ยวป้าโมกก็จะเอาออกละ ที่จะได้กว้างๆเพราะว่ามันร้อนอ่ะ มันร้อนนะเพื่อนๆนะตรงนี้ก็โอเคนะคะเพื่อนๆเชิญชวนนะคะเพื่อนๆมา กินข้าวขาหมูกันอร่อยอร่อยนะจ๊ะมาชมต้นไม้กันนะคะ ต้นไม้ก็โมกก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวนี้ก็มีเท่านี้มีไม่เยอะแล้ว เลี้ยงได้เท่าที่เลี้ยงได้เพื่อนๆเลี้ยงได้เท่าที่เลี้ยงได้นะจ๊ะ นี่ก็ย้ายมาตรงนี้ตัดแต่งให้สวยงามหน่อย นะตัดแต่งให้สวยงาม นี่ เขาบอกอะไรร้านอะไรมีต้นไม้ก็เราชอบเราก็ปลูกไว้นะเพื่อนๆนะ โอเคเชิญชวนเพื่อนๆแวะมาที่ร้านต้นโมกนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายกันบ๊ายบายนะคะอาหารอร่อยอร่อยนะจ๊ะ